งบมหาศาลผลงานอบต.ถึงเวลาที่กกต.ต้องรับผิดชอบได้หรือยัง
เห็นบอกเลขเบอร์ก็ผิด นู่นนี่ก็ไม่ถูก สแกน คิว อาร์ code ไปขึ้นมาปีหกหก
พิรุธเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเพียบทำเอาชาวเน็ตพากันตั้งแฮชแท็กกกตหคเต็มโซเชียลเพราะไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนของประเทศไทยที่จะอุบาทได้เท่าครั้งนี้อีกแล้ว
เจ็ด เก้าเลยแปดถัดไป
แทนที่เมื่อวานจะเป็นวันแห่งความหวังของประชาชนกลายเป็นต้องมาระแวดระวังว่าบัตรเลือกตั้งจะปลอดภัยไหมคะแนนจะไม่เทไปพรรคอื่นจริงๆใช่ไหมเพราะในหลายเขตเลือกตั้งไม่มีเลขผู้สมัครพรรคประชาชนอยู่หน้าเขตบ้างติดหมายเลขกับผู้สมัครสลับกันบ้างบางจุดไม่จ่าหน้าซองบ้างยิ่งกับเขตบางบอนคือติด คิว อาร์ Code ที่สแกนเป็นของเก่าเมื่อปีหกหก
แล้วมันก็มีปัญหาตั้งแต่เช้าเลยก็คือว่าไปเปิดหน้าคูหาเลือกตั้งอ่ะไม่มีรายชื่อของสสเขตจากพรรคประชาชน
เรียกได้ว่างบประมาณในการเลือกตั้งมากมายก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาษีของประชาชนทั้งนั้นไม่พอยังทำงานออกมาชุยๆแค่เลือกตั้งล่วงหน้ายังเละเทะขนาดนี้เลือกจริงจะวุ่นวายแค่ไหนก็คิดกันเอาเองบางเขตพอเห็นความผิดปกติของการติดป้ายที่สลับกันแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่แทนที่จะรีบมาเปลี่ยนกับลีลาเดี๋ยวแม็กหมดบ้างอ้างโน่นอ้างนี่ไม่หยุดจนประชาชนต้องยืนเฝ้าหน้ากระดานเพื่อคอยบอกคนที่มาใช้สิทธิ์ไม่ให้เข้าใจผิด
คือเขาอะแปะหมายเลขผู้สมัครสลับกันดูข้างบนใช่ปะตรงหมายเลขยี่สิบสี่เป็นเขตยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ลองดูตรงใต้ตาคุด มันคือแบบหมายเลขผู้สมัครเขตยี่สิบหกและอันนี้ข้างบนเขตยี่สิบหกแปะ รายละเอียดของผู้สมัครเขตยี่สิบสี่
เช่นเดียวกับที่ชลบุรีเขตหนึ่งบนบอร์ดไม่มีรายชื่อผู้สมัครและเบอร์พรรคประชาชนจังหวัดลำปางเขตหนึ่งเบอร์แปดแต่เมื่อชาวบ้านจับได้เจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งกลับโกหกว่าผู้สมัครถูกตัดสิทธิ์ทำเอาโซเชียลลั่นถ้าเราต้องกลายเป็น คิว ซี กันเองแล้วแบบนี้จะมีกกต.ไปทำไมทางออกเดียวที่จะทำได้คงต้องเป็นการพร้อมใจกันเห็นชอบเลือกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วแหละจะได้มาจัดการนักการเมืองโกงและกกต.ชุดนี้ได้สักที
เตรียมไว้ได้ แต่อย่าห้ามอย่าแจกได้
ด้านกกต.ก็ออกมาแถลงข่าวยอมรับข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าว่าทั้งหมดเป็นความผิดของกกต.เองแต่ฟังแล้วก็อดสงสัยไม่ได้จะต้องเกิดอยู่กับพรรคเดียวเนี่ยนะชาวเน็ตถามรับใบสั่งจากใครมาหรือเปล่า
ป้ายของ แบบสสครับที่ติดหน้าหน่วยของพรรค ประชาชนนะครับที่ หายไปตอนนี้ทางจังหวัดได้แก้ไขแล้วนะครับ
ขณะที่ไอรัชนกก็ออกมาเคลื่อนไหวว่าต่อไปประชาชนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคงต้องหยิบกล้องมาบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานแล้วแหละเพราะไว้ใจใครไม่ได้เลย
อย่ายอมให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วผ่านไป แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ เจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคุณเจอกกตแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะ เอามือถือขึ้นมา แล้วก็ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเลยมาบันทึกไว้ บันทึกไว้ แล้วก็เอาอันเนี้ยเดี๋ยวไปแจ้งความหรือจะไปแจ้งกกตหรือจะทำอะไร หรือถ้าทำอะไรเขาไม่ได้ประจานค่ะ
เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าหนึ่งคะแนนเสียงของเรามีค่าต่อการเปลี่ยนแปลงระบบที่ไม่เป็นธรรม ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ใครมาเอาสิทธิ์ของเราไปได้โดยเด็ดขาดค่ะ